จากยูนิโอจรัญสามใช้เวลาไป MRT ท่าพระกี่นาที ไปดูกัน ซื้อตั๋วกับนิติแค่ สิบ บาท สามารถดูตารางเวลาออกรถได้ตามนี้เลยนะทุกคน ระหว่างซอยมีของกินเพียบเลย นี่เลยทุกคน ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง ห้า นาที ก็ถึง MRT ท่าพระแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบอกเลยว่าอยู่ที่นี่ก็เดินทางง่ายและหากินสะดวกนะคะ กับโครงการยูนิโอจรัญสามนั่นเองนะคะ ในห้องที่พามาดูในตอนนี้นะคะ จะเป็นรูปแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะหนึ่งโซนครัวและหนึ่งโซนนั่งเล่นนะคะ มาในขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรเลยนะคะ บอกว่าค่อนข้างกว้างเลยนั่นเองนะคะ และห้องนะคะบอกเลยว่าตกแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนนั่งเล่นนี่โซฟารูปตัว L เลยนั่นเองนะคะตกแต่งงานผนังแล้วก็ไฟดาวไลท์ให้อย่างดีนะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆนะจ๊ะ และเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้นะคะ ก็มาจากแบรนด์ชั้นนำนะคะ อย่าง K Concept แล้วก็ เอส บี Design Square ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าจัดเต็มสุดเลยนั่นเองนะคะ ส่วนราคาผ่อนเริ่มต้นนะคะ ห้องนี้เพียงแค่ หก แบงค์เทาเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าราคาดีงามมากๆ คือถ้าปล่อยเช่าบอกเลยว่าถ้าดีกรีห้องแพงขนาดนี้มีหลักหมื่นแน่นอนนั่นเองนะคะ แล้วก็ติดแอร์ Carrier เป็นแอร์ตัวใหม่ไปให้ด้วยหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสามารถเปิดใช้งานได้เลยนะคะเลิศสุดๆเลยนะคะ แล้วก็สำคัญวิวนะคะวิวห้องนี้นะมองเห็นส่วนกลางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ หรือแม้กระทั่งสระว่ายน้ำด้วยนะบอกเลยว่าที่นี่นะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะ ยังมีคนใช้บริการอยู่เลยนั่นเองนะคะ คือการันตีเลยว่าใช้งานได้จริงนะคะ และไปกันโซนห้องครัวนะคะ ห้องครัวบอกเลยว่าจะมีให้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัว built-in เรียบร้อยเลย ซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็เตา hood ดูดควันมีให้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมเตาแล้วก็ hood ดูดควันนะและด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนระเบียงที่ติดตะข่ายยกให้แล้วเรียบร้อยและด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำที่มีสุขภัณฑ์ให้ครบเลยและแถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปให้ฟรีหนึ่งเครื่อง ใครที่สนใจห้องนี้นะคะ บอกเลยว่าอยากให้รีบนะคะ รีบทักหา RareCondo เลย